เอา <laughs> ขึ้นมา ขึ้นมาสิ เอามา ขึ้นมา ลุกขึ้นมา ลุก ลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้นมา อึบ เออ มา ปีนขึ้นมา อึบ ปีนขึ้นมา เออ เอา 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 ขึ้นมา มา มา ขึ้นมา จะขึ้นยังไง เอา เอา <laughs> มา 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 อึบ อึบ เอา อึบ อึบ มา อึบ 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 เออ มา เออ เก่งเถอะวะ โอ้ เก่งเถอะวะ เก่งเถอะวะ เอา เอา โอ้ <laughs> เออ ชอบใจ ชอบใจ เอา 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 โอ้ย ลาวหักง่าบักกันมาเสียบไปซื่อ เออ นี่ต้นไม้ลาวปลูกไว้นั่น เราจะลงไง เอา ขึ้นมาเราจะลงไง ฮะ ขึ้นมาเราจะลงไง เอา ฮะ เราจะลงไง เอา แดดร้อนไหมเนี่ย ฮะ อึบ อ่ะ แดดร้อนไหม เอา เออ เอา เออ ยังไง แดดร้อนไหม สัมภาษณ์หน่อยเดี๋ยว สัมภาษณ์หน่อย แดดร้อนไหมอ่ะ ฮะ เล่นไหน เล่นดินเหนียวนะ เล่นดินเหนียวเหรอ ดินเหนียวอ่ะ ดินเหนียวนะ ดินเหนียว ดินเหนียวนะ เออ เออ ดินเหนียว แล้วพูดอะไร หนูพูดอะไร ฮะ พูดอะไร ฮะ เออ เอา โอ้ย ใครตด เปื้อนแล้ววายเปื้อนดินเหนียวแล้ววาย วาย มือเปื้อนดินเหนียวแล้ววาย เอ้ยเดียนเหนียวเนี่ยเหนียวหมดแล้ว ดินเหนียวหมดแล้วนะ ดินมันเหนียวนะ อ่ะจุดจุ เออเปื้อนนี่ยัง เออเห็นเปื้อนไหมอ่ะ พอใจยังได้เล่นดินพอใจยัง พูดอะไรอ่ะ พูดอะไรหนูพูดอะไร วายเละตุ้มเป้แล้ว เอา เละตุ้มเป้เลยเอา
ดินพาลูกกูเรียกดินลูก
ลองเรียกดิดิน ดิน ดิน
กำลังเล่นดิน
บีเอ็มเล่นดินเหรอ ดิน ดินเหนียว ดินเหนียว บีเอ็มเล่นดินเหนียวเหรอครับ บีเอ็มเล่นดินเหนียวนะ ดิน เล่นดินเหนียวเหรอ ฮะ
ตรงก็แปดจากเดีย
<laughs> บีเอ็มเล่นดินเหนียวเหรอครับ
ตรงก็แปดจากสิบ้าน
เปื่อนไปแล้ว ดินแห้งแล้วเอาเอา เอา
รถจังหวะนี่พี่ทัศน์
เอ้าเขาอัน ว่านี่เขามาให้ไอ้ท่านไอ้ไทยไปเกตดินให้ ไปเกตดินพูดจากันกับเขาเขามารับศึกษา ไปเฮ็ดสาว่ายน้ำนะ เลยว่าพ่มีหม่องทิมดินมัน จะมีหม่องเอาดินบ่นะ เขาวางมันแล้วเลยว่าเป็นโรงเรียนเลยนะ
เออคือดีค่ะ
เขาเรียกว่าโรงไห้เลยให้ค่าเบียร์เขาค่า
มันเลยหายาก
แต่ว่าอยู่บ้านน้องกรุงนะ300 250
โอ้ยซื้อดีๆ
แต่ว่าอยู่นี่550เนี่ย
600แล้วอยู่บ้านน่ะ600 650
แต่ว่า ดินป่านี่สิเฮ็ดสาใหญ่เติบอยู่เพราะว่าสาว่ายน้ำก็ได้
ว้ายใหญ่แล้วเนาะ ดินมันไม่ได้น้อยเว้ย
แต่ไม่ใช่นั่นเอากระ30รถให้ว่าอังแต่นี่16รถ
เออ
ดินแปะ50รถ
เครื่องของเครื่องนั่นเหรอ ปวดขาเลยวันนี้
เล่นหยังเนี่ยเมื่อเปื้อนบ่น่ะ เปื้อนแล้วน่ะ
ขนาดพ่อไปล่วงหน้าบ้านมาไอ้หน้าบ้านที่ว่าหลัง650น่ะ
เออ
เมาอย่าง
เอาอีหยัง
พ่อ
เอาอีหยัง เอาอีหยัง ไหนไหนตรงนี้ เหนียวเข้าไปฮะเอา เอาเปื้อนเบิด
ได้ให้
ล้างบ่ออกบัดทีนี้มือบัดทีนี้เอา
มีให้อ้ายเราไป เขาผูกแขนจะม่วง
ย่างมันก็สิ3 โมงนี่ล่ะเลิกทางเขาทางใดก็ได้เลิกแห่เจ้าบ่าวมาก็สิ
หืม
ย่างมันก็สิ9 โมง 9 โมงก็สิ ลูกขวัญเฮ็ดหันเฮ็ดนี่
แล้วสิอ้ายไปผูกแขน
มันไอ้เคยไปไอ้ไทยเราก็คือไปใส่มาใส่ นี่กันนั่นเลี้ยงเลี้ยงผู้ใดก็เลยว่า